สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาส่องสนามไทยลีกกันต่อนะครับผม วันนี้เราก็มาส่องสนามที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมชื่อสนามว่าสนามสมโภช700 ปีนะครับผมเป็นสนามเหย้าของทางเชียงใหม่ FC ด้วย แล้วน้องที่ขอมาวันนี้ก็ชื่อว่าน้องชยางกูลนะครับแหมอยากส่องสนามที่เชียงใหม่นะครับผมเราก็จัดให้นะครับ และตามแผนที่ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับผมเชียงใหม่เจ้าเชียงใหม่เจ้านี่แล้วเราก็จะไปสนามสมโภช700 ปีกันเลยนะครับมา search กันเลยครับ สนามสมโภช700 ปีเชียงใหม่ มันมี2ที่นะครับผมแต่ดูตอนที่เช็คแล้วก็อีกที่หนึ่งจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับผมเราต้องเลือกที่ stadium นะครับ นี่เลย ไปครับ อยู่ตรงนี้นี่ สนามสมโภช700 ปีอยู่ทางซ้ายมือนี่นะครับผมตรงนี้ก็เหมือนเป็นศูนย์กีฬาเลยนะครับผมเคยจัดการแข่งขันใหญ่ๆมาแล้วด้วยอย่างเช่นการแข่งขัน4เกมครั้งที่18นะครับที่เชียงใหม่นะครับผมไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็มาตอนนี้ก็มีสนามเยอะมากแต่เรามาโฟกัสที่สนาม สมโภช700 ปีนะครับผมทำคล้ายๆสนามที่ธรรมศาสตร์รังสิตเหมือนกันนะครับนี่เราก็มาส่องกันนะครับ ด้านในก็มีเป็นจุดให้คนถ่ายรูป ไม่มี Google Street View ไม่เป็นไรเราก็มาที่จุด ที่มีคนถ่ายรูปกันก่อนนะครับ แมป แหมอยู่กลางสนาม แต่ภาพมาอยู่ตรงอัศจรรย์นะครับผมสนามต้องบอกว่ามีมนต์ขลังมากๆเก่าแก่ หลายปีเลยทีเดียวนะมุมทิวทัศน์ด้านนอกก็สวยงามดีนะครับผมมีภูเขาด้วยนะภูเขาเหล่ากา เราไปมุมอื่นบ้างนะครับ มันจะมีจุดที่อยู่ในสนามไหม ว้าว แน่ มี พอลงมาที่สนามก็มีการจัดงานด้วยนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆจัดงาน ดอกบัวเกม โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ <laughs> โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่จัดดูแล้วน่าจะเป็นกีฬาสีหรือเปล่านี่ นี่กีฬาสีกีฬาสี <laughs> จัดกีฬาสีที่สนามสมโภช700 ปีเลยเนี่ยโหสุดยอดเลยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ดูสภาพแวดล้อมตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเช้านะครับมีการตั้งพิธีเปิดประมาณนี้พิธีเปิดกีฬาสีของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะครับผม น่ารักน่าชังเลยทีเดียว ออกมาต่อ ไปจุดอื่นจุดอื่นมาจุดนี้บ้าง จุดเดิมไหม จุดเดิมจุดเดิมออกไป มาไปจุดหนึ่งนี่ ใกล้ๆกัน ว้าววับนั่น มาอยู่กลางสนามจนได้นะครับสนามสมโภช700ปี เมฆวันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับผม เหมือนจะมีเมฆฝนด้วยแต่ก็ ไม่เป็นไรครับมาดูกันต่อ สนามสมโภช700ปีที่เห็นตรงหลังคาก็จะเป็นที่นั่งสีส้มสีเหลืองนะครับสีส้มสีเหลืองที่เห็นก็จะเป็นสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินสีน้ำเงินเหมือนจะเป็นทางเดินนะไม่น่าจะเป็นเก้าอี้ทางด้านขวาของสนามสมโภช700ปีก็เป็น scoreboard นะครับอันนี้ก็น่าจะปิดสนามอยู่นะไอโกยังไม่ได้ใช้งานนะครับผมหมุนมาต่อตรงจุดด้านตรงฝั่งตรงข้ามที่เป็นอัศจรรย์ไม่มีหลังคาก็เหมือนจะเอาไว้ใช้ในการชักธงชาติ ส่วนทางซ้ายมือนี่ก็มีการจุดคบเพลิงนะครับเพื่อเปิดพิธีงานต่างๆนะ อย่างเช่นจัดกีฬาประจำชาติประมาณนี้นะครับผมออกมาต่อ มามุมนี้มั่งสุดนี่ ดูหรือยังนะ เปิบนะยังไม่ดู มุมนี้ก็เป็นช่วงข้างสนามตรงนี้ก็อยู่ตรงช่วงสนามบอลของทางสนามสมโภชเชียงใหม่700ปีนะครับ อยู่บริเวณลู่ จากที่เห็นก็มีประชาชนมาออกกำลังกายยังน้อยอยู่นะครับผม มากันอยู่ที่ที่เห็นก็มีอยู่3คนนะครับ มาเดินตรงลู่ไม่รู้ว่าเป็นนักกีฬาหรือเปล่า เดินเข้ามาออกกำลังกายหรือว่ามา warm up นะครับผม ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเย็นๆแล้ว แสงแดดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ มา ออกมาไปจุดอื่น มาช่วงหลังโกบ้างนะครับ วอบ โป๊ะนี่ จากที่เห็นมุมนี้ก็มี น่าจะเป็นนักวิ่งมาออกกำลังกายกันนะครับหรือว่ามาฝึกซ้อมวิ่งกันนะครับดูแล้วน่าจะเป็นนักกีฬาซะมากกว่าที่จะเป็นประชาชนนะครับผมเพราะว่าอุปกรณ์ที่ใส่มาก็ถือว่าพร้อมฟิตมาก อ้าว มีพี่ชายอุ้มเด็กด้วย <laughs> หลานหรือเปล่าหลานหรือเปล่า น่าจะเป็นการฝึกซ้อมของนักกีฬาโรงเรียนหรือว่านักกีฬาทีมชาตินะครับผมดูจากแนวแล้วมาต่อนะครับไป มุมอื่นบ้าง จากมุมล่างแล้วก็ไปที่อัศจรรย์เลยนะครับ ตามจุด มีไหม ดูเหมือนจะไม่มีนะครับนี่ ไม่มีนะครับไม่มี ส่องในสนามหมดแล้วก็เรามาดูด้านหน้าสนามบ้างนะครับผม ตรงมุมนี้น่าจะเป็นหน้าสนามของสนามสมโภชเชียงใหม่700ปี ว้าวเนี่ย สนามกีฬากลาง ตรงๆเลยสนามกีฬากลางภาษาอังกฤษก็ Main Stadium นะครับ มีเขียนว่าทรงพระเจริญด้วย ด้านหน้าสนามไม่ได้มีตัวหนังสือเพิ่มนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนหรือยังนะ หน้าสนามนะตอนนี้คนก็ ยังไม่มีนะครับผม ไม่มีการจัดการแข่งขันอะไรนะครับ คนเลยว่าง มาดูจากมุมนี้ไปมุมนู้นบ้าง อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม มาดูฝั่งนี้จะมีอะไรนะครับ ปับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นลานเหมือนจะเป็นลานอเนกประสงค์ของสนามสมโภชเชียงใหม่700ปีนะครับผม ตรงนี้แล้วตรงนู้นก็เป็น ฝั่งของสนามนะครับสนามสมโภชเชียงใหม่ ออกมาต่อ และคลิปนี้เราก็ขอจบที่หน้าสนามสมโภชเชียงใหม่700ปีนะครับผมตรงนี้ก็จากตัวอักษรก็ตามชื่อเลยครับสนามกีฬากลางนะครับ แล้วคลิปหน้าจะไปส่องสนามไหนต่อโปรดติดตามนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับเราไปมุมอื่นบ้างนะครับ มันจะมีจุดที่อยู่ในสนามไหม ว้าว แน่ มี พอลงมาที่สนามก็มีการจัดงานด้วยนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆจัดงาน ดอกบัวเกม โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ <laughs> โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่จัดดูแล้วน่าจะเป็นกีฬาสีหรือเปล่านี่ นี่กีฬาสีกีฬาสี <laughs> จัดกีฬาสีที่สนามสมโภช700ปีเลยเนี่ยโหสุดยอดเลย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ดูสภาพแวดล้อมตอนนี้ก็ น่าจะเป็นช่วงเช้านะครับมีการ ตั้งพิธีเปิดประมาณนี้พิธีเปิดกีฬาสีของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะครับผม น่ารักน่าชังเลยทีเดียว ออกมาต่อ ไปจุดอื่นจุดอื่นมาจุดนี้บ้าง จุดเดิมไหม จุดเดิมจุดเดิมออกไป มาไปอีกจุดหนึ่งนี่ ใกล้ๆกัน ว้าววับนั่น มาอยู่กลางสนามจนได้นะครับสนามสมโภช700 ปี เมฆวันนี้ก็